สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับแล้วก็ขอสวัสดีแม่แต๋วด้วยครับผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมเขยอีสานใต้ก็มาติดตามความฝันของแม่แต๋วครับ
จ้า
ในงวดของวันที่หนึ่งกันยายนหกสิบแปด
จะถึงแล้วยังคะยังกี่วัน
ยังอีกหลายวันอยู่แม่ครับ วันนี้ก็พาคุณแม่มาถ่ายทำคลิปอยู่ที่
จ้า
อ่า หลังบ้านเนาะครับก็ตรงสวนยางพอดีเพราะว่าแถวในในหมู่บ้านก็คือเขามีงานทำบุญเนาะ
จ้า จ้า มีงานทำบุญ
ครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะเสียงดังหน่อยครับ
เออเขาเปิดเพลงเปิดอะไรก็เลยออกมา
ก็เลย ครับ
สามแยกพอดี
ครับ
ซื้อเลยสามแยกอ่ะสามห้าซื้อไปเลย ห้าสามซื้อไปเลย
<laughs> มานั่ง มานั่งตรงสามแยก
ครับ
จ้า
ใช่ วันนี้คุณแม่แต๋วเองก็ค่อนข้างที่จะอารมณ์ดีเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ แล้วก็บอกผมว่าฝันแล้ว ครับฝันตั้งแต่วันไหนครับแม่
จ้าฝันว่า โอ้ยเมื่อไหร่จะมานะก็จะลืมอีกเนาะเวลาจะออกนะมาอีกนะ
ครับ
ฝันที่จะทั่วเราจะออกแต่ตอนนั้นต้องมาอีกนะ
ฝันนี้ผ่านผ่านมากี่วันเนี่ยฝันวันไหน
วันนี้มาสองวันแล้ว
ผ่านมาสองวันแล้ว
จ้า
ก็คือคิดถึงเขยอีสานใต้
ใช่
ว่าจะมาวันไหน
อืมมาวันไหน
กลัวว่าจะลืมความฝันก่อน
ก็จะลืม
อ๋อครับครับ
แม่บอกว่า สามห้าห้าสามซื้อไปเลยแม่ว่างี้สองตัวก็
ครับ
ห้าสามไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าความฝันก่อนคราวนี้
เออฝันว่า
ครับ
เขามาจับ <laughs> จับนม มาจับนมผู้ชาย
อ๋อ
จับนมนมก็หนึ่งแต่ผู้หญิงคนหนึ่งกับ เปลือยนมมาอีกจับสามคนแม่ว่า ห้าสามบ่แม่แม่นบอก
อืม
อืม
นมก็หนึ่งแม่นบอก หนึ่งห้าบ่แม่ว่า
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
แม่นใช่
เดี๋ยวนะ
หนึ่งหาเด้อ ใช่ นมก็หนึ่งหนึ่งหา
หาสามน้
จำสั้นอ่ะ
คือคุณแม่แต๋วเนี่ยฝันเห็น
อืม
มีผู้หญิงกับผู้ชาย
ใช่
เขา เขามาจับนมแม่หรือแม่ไปจับนมเขา
ถ้าจับนม เขามาจับนมแม่ว่าโอ้มาจับนมเขาทำไมเออเราก็ว่าจับ
ผู้หญิงก็จับผู้ชายก็จับ
ใช่จับ
จับนมแม่แต๋วนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
ำจับข้างไหนคะแม่
นมเนี่ย
ข้างข้างไหนมันมีสองข้าง
ข้างไหน ที่
ข้างนี้
หรือจับทั้งสอง
จับข้างเดียว
ข้างเดียว
จะว่ามือก็ไม่หานะเนาะนมก็หนึ่ง
ครับ อ๋อ
แม่ก็ว่าห้าหนึ่งกับ ผู้จริงก็เลขสามเนาะ
อ๋อห้าหนึ่งกับห้าสาม
ห้าสาม
ใช่
แต่จริงๆมาสองคนก็คือมาผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชายหนึ่งคน
จ้ะ จ้ะ
ครับ
ใช่
แล้วแล้วแล้วคนที่มานี่คือ
ก็ไม่รู้จักเขา
เป็น ไม่รู้จักเขา
เออเขาชอบมากชอบเราแต่เราไม่ให้เขาอยู่ด้วยเขาจะมาเอาแม่ก็เดินเขาก็เดินตามแม่มาจับแม่ดึง
อืม ครับ
โอ้ยอะไรมาจับนมคนวะแม่ว่านะ
อืมแต่ว่าได้จับแค่ข้างเดียว
อืม ครับ
ใช่
แม่แต๋วจะเอาห้าหนึ่ง
ใช่
กับ ห้าสาม
ห้าสาม
อืม
ตอนนั้นแล้วแต่จะซื้อกลับไปกลับมาอย่างนี้นะเนาะ
ค่ะจับเอาเอง
จะจับเอาเอง
ค่ะ
ห้าหนึ่งกับห้าสาม
ใช่
แล้วไอ้แม่ครับแล้วอายุของคุณแม่แต๋วปีนี้ก็
ปีนี้เท่าไหร่
คุณแม่แต๋วเกิดพศสองพันห้าร้อยเนาะ
ใช่
ครับอ่าคุณแม่แต๋วก็อายุก็
หกสิบแปด
หกสิบแปดปี
ตอนนั้นหกแปดก็ออกแล้วเนาะ
ใช่
ใช่
เดี๋ยวจะมาอีก
แม่ถึงแม่ถืออายุแม่เลยแต่วันนั้นแม่ก็ถือใช่
ตอนตอนนั้นตอนที่แม่อายุหกแปด
ครับ
ใช่
หัวอายุตัวเอง
ใช่แม่ก็ซื้ออายุตัวเองก็ถูก
ครับ ครับในงวดนี้
งวดนี้
ไม่แน่อาจจะเกี่ยวกับอายุด้วยเนาะเพราะว่าคุณแม่แต๋วฝันก็ไม่ยาวเท่าไหร่ครับท่านผู้ชมแล้วก็ตัวของคุณแม่บอกว่ามีผู้หญิงกับผู้ชายครับก็คือสองคนครับมาตามจับนมของแม่แต๋วครับท่านผู้ชม
ใช่ ใช่ใช่ เออมักแม่แห้งผู้ชาย
ครับ
ชอบแม่แม่แม่เอาเขาพอดีเขาก็ไปจับดึงนมเราทำไมเนาะนมเราเนาะ
ครับ คุณแม่เดินหนีก็ยังตามจับ
ยังก็ตามจับ
ครับ
เขาบอกว่าเขารักแม่
ผู้ชายเขาบอกว่ารักแต่ผู้หญิงก็ยังจับด้วย
เขาก็มาจับนมแม่
อืม
โอ้ย
อายุแม่เขียนลงไปเลยดีกว่าหกแปดสองห้า
ใช่
แปดหกเก้าเด้อซื้อแปดหกเก้า
ศูนย์ศูนย์
อายุแม่ก็คือหกสิบแปดปีเนาะ
เออเอาไปซื้อขึ้นน้ำเน่า
ครับ
ค่ะซื้อขึ้นซื้อลงแม่บอก
หกแปด
อืม
เกิดพศสองพันห้าร้อยเขียนสองพันห้าร้อยลงไปด้วย
เออสองพันห้าร้อยเขียน
บางทีคนดูเขาอยากรู้นะคะแม่
ค่ะ
ครับแต่ที่คุณแม่ตีให้ก็คือห้าหนึ่งกับห้าสาม
ค่ะ
ครับ
เนี่ยอายุแม่ก็หกแปด
อ่าคุณแม่ก็จะเอาประมาณนี้
ใช่แต่ตอนนี้แม่ก็หกแปด
แล้วก็มาตรงกับตรงที่เรามานั่งพูดคลิปอยู่ตรงนี้สามแยกใช่ไหมครับ
สองพันห้าร้อย สามแยก ใช่ นั่นแหละ
อ๋อ
อ๋อสามแยกแม่ตีสามห้าเหรอคะ
ห้าสามสามห้า
ครับครับค่อนข้างที่จะมั่นใจใช่ไหมครับแม่ถ้าฝันแบบนี้
ค่ะ เออห้าหนึ่งกับสามห้าห้าสามแม่ก็ซื้อแม่เขียนไว้อยู่แต่แม่ก็ไม่ได้เอามาลืม
ครับ ท่านผู้ชมก็ ครับ
อืม
ก็คือตัวนี้เนาะ
ฝันแล้วเขียนเลยนะแม่นะเออ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ความฝันของคุณแม่แต๋ว
ค่ะ
ในรอบนี้ครับคุณแม่
แม่กลัวลืม
แม่กลัวลืม
ตื่นมาเขียนไว้เลย
เขียนไว้
อืมครับครับ
จะให้อดินสอแม่ไหนเดี๋ยวแม่ก็ไปเขียนบับแล้วตื่นมา
อ๋อที่เขยอีสานใต้ให้เอาไว้
จ้ะ
ใช่
<laughs>
ครับ
แม่ก็เขียนไว้
ก็พิจารณาดูครับแล้วก็ช่วยคุณแม่ตีตัวเลขหน่อยครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมเชื่อว่าท่านผู้ชมบางท่านอาจจะมีประสบการณ์ในลักษณะแบบนี้เนาะ
อ่า จ้ะ จ้ะ
ครับก็คือมีคนมาจับนมครับ
จับนมแล้วแต่จะคิดเอาจับแล้วก็อะไรอะไรก็รู้อยู่มือเราก็มีเนาะนมเราก็หนึ่งนี่ก็มือ
ครับ ครับ แม่หรือว่ามันจะมีเจ็ดด้วยหรือเปล่า
อ่ะ เนี่ยบางคนก็ถามให้เจ็ดนะจับก็เจ็ดแต่แม่ว่าห้าหนึ่งเพราะนมก็หนึ่ง
อืมแม่แม่ตีมือเป็นห้า
อ๋อ
เออ
ใช่ครับ
ถ้าจับเป็นเจ็ดก็ใช่อยู่บาง
ค่ะ
ครับ
คน
ก็ตีเอาเนาะคนไทยเคย
จ้ะ
ใช่
ฝันแบบนี้แต่แม่แต๋วน่ะเขาก็ยืนหนึ่งอยู่แล้วเรื่องการตีเลขเขาจะไม่ตีแบบใคร
เออ อืม
ครับ
จะตีตามใจตัวเองเนาะแต่ถูกนะคะ
ใช่ ครับ
จ้ะ
แม่ตีเองแม่ตีถูกนะ
จ้ะ
เพราะว่าแม่แต๋วเองก็ก็ถือว่าเป็นคนที่ชอบแนวทางตัวเลขมาตลอดเนาะ
จ้ะ
ที่ที่ผมมาทำคลิปของคุณแม่นะครับท่านผู้ชมก็คือตัวของคุณแม่น่ะถูกเลขบ่อยแล้วก็
แม่เสียดาย
แล้วก็ฝันบ่อยด้วยครับ
เสียดายเพราะอะไร ตื่นมาเขาไปส่งแล้ว ออกมาเปี้ย
ครับ
งวดเมื่อกี้ล่ะ
แม่ไม่มีดวง ใช่แม่ก็ไม่ได้ซื้อ
งวดเมื่อกี้
อ๋อ
ไม่มีดวง
ครับแล้วคุณแม่ก็ยังบอกผมว่าใกล้เลขออกให้มาอีกครั้งนึง
จ้ามาอีกครั้งหนึ่งเด้อเลขจะออกจะออกพรุ่งนี้นะต้องมาตอนตอนเย็นก็ได้
ครับ
เพราะว่าตอนเช้าแม่ก็นอนก็ฝัน
อ๋อ ครับครับ
อ๋อค่ะ
อืมก็เดี๋ยวเอาตามนั้นก็แล้วกันเนาะ
จ้าจ้าจ้า
ครับ อ่าเผื่อคุณแม่ฝันเพิ่มเติมในงวดนี้เดี๋ยวใกล้เลขออกผมก็จะมาหาอีกครั้งหนึ่งครับ
จ้า
อ่าถ้าคุณแม่พูดไปก่อนคุณแม่ก็จะลืม
จะลืม
คุณแม่บอกครับอ่าผมก็เลยเอาปากกาไว้ให้คุณแม่ครับคราวนี้คงจะไม่ลืมแล้วเนาะแม่เนาะ
ใช่เขียนไว้ ไม่ลืมเขียนไว้เลย
เพราะว่า
แต่ว่าเลขอะไม่ลืมแต่เนื้อหาไม่แน่
นี่ เนื้อหามันเลย
ครับ อืม
ตอนนั้นลูกชายปลุกแม่ตื่น อะไรโอ้มันเที่ยงแล้วไปถึงเขาส่งมาแล้วไม่ได้เงิน เลขเลย
ครับ
ลูกก็ส่งหมดเขาเอาหมด
อ๋อส่งไม่ทัน
แม่มัวแต่นอน
หมดแต่นอนหลับ
ครับ
โอ้นอนพักผ่อนก่อนแต่หน่อยจะไปซื้อ ลอตเตอรี่ลูกก็ขายว่าก็หมดไม่ได้เลย
อืม
เมื่อกี้เห็นมาถึงแม่ก็บอกว่ากำลังคิดอยู่ว่าเขยอีสานใต้จะมาตอนไหนเพราะกลัวจะลืมความฝันตัวเอง
ใช่ แม่น แม่กับพัน
พอดีเห็นพอดีเนาะ
ครับ
จ้ะ
เมื่อวานก่อนพวกหนูก็มาค่ะแต่ฝนตกแรงเขยอีสาน
อืม
ใช่
ตกแรง
ใต้ก็เลยไม่เรียก
ครับ
อืม
พากันจอดหน้าบ้านอยู่ตั้งนานเป็นครึ่งชั่วโมง
แม่นอนน่ะแม่นอนอยู่ในบ้านเนี่ยไม่ได้
ครับ
ไม่กล้าเรียกแม่เพราะว่าฝนตกแรงคิด
ไปไหน
ครับ
ว่าคุณแม่นอนหลับ
อันนี้เพื่อนมาอยู่ด้วยมาเล่นด้วยก็เลยนอนเล่นกัน
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าแถวบ้านเราก็ฝนตกติดต่อกันสองวันแล้วเนาะแม่เนาะวันนี้ก็เพิ่งหยุดครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ ตกหนักฝนตกหนักแบบโอ้โหน้ำเต็มเลยตามบ้านน่ะน้ำเต็มคลอง
ครับ
ทางบ้านก็ไหลเต็มหน้าบ้านมีแต่น้ำทางนั้น
ก็ ครับก็โอเคเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับครับท่านผู้ชมครับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณแม่เล่ามาก็ลองพิจารณาดูครับถ้าชอบแนวทางตัวเลขของคุณแม่แต๋วก็ลองนำไปประกอบการเสี่ยงโชคดูครับ
จ้า
อ่าสำหรับคลิปนี้ผมเขยอีสานใต้เนาะครับก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ
จ้า จ้าสวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณแม่แต๋วมากๆครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้คุณแม่อวยพรให้ เอฟ ซี ในช่องของเขยอีสาน่ใต้นะครับ
สิบสี ให้ มีความสุขความเจริญให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยรวยเบอร์ได้เยอะๆค่ะ
ครับสาธุครับ
มีแต่ความสุขความเจริญจ้า
ครับแม่กินอะไรอยู่ครับ
ไม่คิดค่ะ <laughs> อะไรกล้วยทอดค่ะ
กินเลยค่ะที่คำเกียวซื้อมาฝากเนาะ
โอเค
<laughs>
กินเลยค่ะแม่ทาน
ครับ
จ้า
เสร็จแล้ว
ขอบคุณคุณแม่แต๋วมากๆคร
จ้า จ้าค่ะค่ะค่ะ
ับครับสวัสดีครับ
ครับ โอ้ยมาเห็นก็ดีใจมวนคือเก่าเลยมาเห็น